วันที่ 11 ค่ะ มีการส่งสินค้าที่ขายได้ไปเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนนะคะ โดยมีการจ่ายค่าส่งสินค้าให้กับลูกค้าไป 130 130 ต้องลงช่องไหนดีคะ ช่องรายจ่ายคอลัมน์ค่าใช้จ่ายอื่นๆค่ะ 130 บาท จากนั้นวันที่ 15 นะคะ มีการขายกระเป๋าแบบสะพายบ่าเพิ่มอีก 10 ใบค่ะ ใบละ 299 รวมเป็นเงิน 2,990 อันนี้ขายได้รับเงิน เพราะฉะนั้นลงช่องรายรับนะคะจำนวนเงิน 2,990 บาทค่ะ จากนั้นยังได้รับค่าขนส่งจากลูกค้านะคะอีก 160 บาทนะคะ 160 บาทนี้เราบันทึกเป็นรายรับของเราก่อนนะคะ วันที่ 16 มิถุนายนค่ะ มีการส่งสินค้าที่ขายได้ของเมื่อวันที่ 15 นะคะ โดยมีการจ่ายค่าขนส่งให้กับบริษัทขนส่งไป 130 บาท 130 บาทนี้เราจะบันทึกในช่องรายจ่ายในส่วนของค่าใช้จ่ายอื่นๆ 130 บาทค่ะ วันที่ 20 นะคะ มีการซื้อกระเป๋าค่ะ เพื่อใช้ในการจำหน่ายนะคะ แต่เป็นแบบเป้สะพายหลังนะคะจำนวน 20 ใบ ใบละ 250 บาท และแบบเป้มีล้อลากนะคะจำนวน 20 ใบ ใบละ 250 บาท รวมทั้งหมดนะคะในวันที่ 20 ที่ซื้อกระเป๋ามาทั้ง 2 แบบเนี่ย รวมจ่ายเงินไปทั้งหมด 10,000 บาท ดังนั้น 10,000 บาทลงช่องไหนคะ ลงช่องรายจ่าย คอลัมน์ซื้อสินค้าด้วยจำนวนเงิน 10,000 บาทค่ะ